Relax มากเพื่อนๆวันนี้มาอยู่ที่ทะเลที่แคลิฟอร์เนียค่ะซานฟรานอยู่ที่ซานโฮเซค่ะ ก็เดี๋ยวจะกลับไปที่ซานโฮเซเนาะแล้วก็ ไปที่ซิลิคอนวัลเลย์ค่ะ ก็ไปร่วมงานกฐินค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาบุญกฐินมาฝากเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะวันนี้ก็เก็บอารมณ์สบายก่อนร่วมงานบุญใหญ่ค่ะ สวยมากเลยสดชื่นมากเลยจ้ะ
Oh, so they so
And then she goes, so
I yeah, so เขาหันข้างนี่ไหม
มาทะเลจ้า ทะเลที่ มอนเทเรค่ะ สวยงามวันนี้ผู้คนเยอะมากค่ะเพื่อนๆวันนี้ออกจากซีแอตเทิลมาอยู่ที่ ซานฟรานซิสโกค่ะ มาอยู่ที่มอนเทเรค่ะ สวยงามค่ะ เป็นเมืองที่สวยงาม มีทะเลเช มีทะเลมีน้ำสวยงาม มาทะเลจ้า ทะเลที่แคลิฟอร์เนียเพื่อนๆ วันนี้อยู่ที่แคลิฟอร์เนียค่ะ อยู่ที่ซานฟรานซิสโกค่ะ ก็ สดชื่นมาก เราไม่ลงไปใกล้ เพราะว่า เราต้องรีบไปต่อค่ะ เราแค่มา stop ค่ะ สวยงามค่ะ อากาศสดชื่นมากค่ะเพื่อนๆ ดีต่อกายดีต่อใจจ้า